ข้างถนนแล้วก็ตีแล้วก็มานั่งตรงนี้
เฮ้ยพี่ดูแดงเยอะ
เฮ้ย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  <laughs> อยู่ไหม ไอ้อยู่ แล้วมีอะไรตักไม่ได้
ไม่มี
อ้าวเดินฝีมือเอาเองนั่นแหละ
ไม่เป็นไรครับ
ก็สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆนาๆและทุกๆท่านนะที่ชอบไปรักกันในการตกปลาครับ วันนี้พามาที่หมายคลองเปรมประชากรนะฮะ ก็เป็นหมาย ที่ผมยังไม่เคยมาตกปลาเลยฮะหมายนี้ ขออภัยเรื่องรถด้วยฮะเพราะว่าหมายนี้รถยนต์จอดแทบจะไม่ได้เลยนะครับต้องใช้มอเตอร์ไซค์จอดนะฮะ เขาเรียกกันว่าหมายบ่อนไก่นะฮะหมายบ่อนไก่คลองเปรมประชากรนะครับ ก็ใกล้ๆประตูน้ำ รังสิตนะฮะใกล้ๆแถวๆตลาดรังสิตนี่แหละครับผม เป็นหมายที่เชื่อมมาจาก ลอดมาใต้สะพานจากหมายบ่อกังหันลมใกล้ๆบริษัทเบิร์กพอยต์นะฮะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 9:10 น.นะครับผมลงคันไปได้ประมาณสัก5 นาที เป็นครั้งแรกนะฮะหมายนี้ไม่เคยมาตกปลาฮะเคยขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาบ่อยมากครับสมัยก่อนช่วงเขาฮอตนะฮะ แล้วก็ 2-3 วันนี้ก็มาเจอน้าก็มาทักทายน้าเขาก็ได้กันเลยเอ๊ะลองดู เพราะว่าฝั่งนู้นก็ทำคลิปกันบ่อยแล้วฮะฝั่งบ่อกัปตันฝั่งสะพานเหล็กเซเว่นต้นตาลนะฮะฝั่งนี้ไม่เคยทำคลิปไม่เคยมาตกเลยครับครั้งแรก ในชีวิตเลยฮะฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวมาตามรุ่นตามเชียร์กับเหยื่อมือเก่าครับ ถุงละ45 บาท1กิโลนะฮะแล้วก็ชิปมะขวิดครึ่งกิโล35 บาท ผสมลำได้1กิโลขนมปัง1กิโลนะครับโอเคครับ เนี่ยฮะเหยื่อที่ใช้ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยฮะใช้ตะกร้อ รีเวท2 เซนครึ่ง3 เซนนะฮะตะขอชินุ 0.5 กับ 0.8 ครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวให้ดูสภาพหมายครับ นู่นครับตรงนี้ก็ไปทางรังสิตครับ นี่คอนโดกำลังสร้างใหม่ นี่ฮะรถผมก็จอดตรงนี้ครับนั่งข้างๆต้นไม้ครับ เอาเวฟมาเหมือนเดิมครับ น้ำใสโอเคนะฮะน้ำถือว่าดีเลยแต่น้ำไม่ไหลฮะตอนนี้ ก็มีน้าอีกท่านหนึ่งมาตกใกล้ๆกันแกก็ได้ไปแต้ม2 แต้มแล้วครับ มาก่อนผมมาตั้งแต่7 โมงแล้วมั้ง นะฮะ กันนี่กดละอุ๊บมาเดี๋ยวฮะ กินต่อหน้าเลยพอดีอย่าแป๊บนึง ผมตั้งกล้องก่อน คนเดียวก็ลำบากนี่แหละครับ <laughs> เดี๋ยวนะ อ่ะพอถ่ายได้อยู่มั้ง หลุดไปแล้วครับผม โอ้ยเสียดาย แต้มแรกด้วย อ่ะ ดูกันใหม่ฮะมีตัวแน่นอนนี้ หมายนี้ถ้ากินก็ไซส์สวยฮะไซส์ครึ่งโลไซส์3 ตัวโลนะครับ เล็กๆไม่น่าจะมีฮะหมายนี้ที่มาดูนาๆตกนะฮะเมื่อกี้ก็เสียดายฮะน่าจะไซส์สวยอยู่น่าจะประมาณครึ่งโลได้ครับเมื่อกี้ แต่จังหวะ ผมห่วงถ่ายคลิปด้วย <laughs> พอจะตั้งขาหาตั้งกล้องตั้งอะไรปุ๊บมันน่าจะคายฮะเลยหลุดนะครับผม โอเคครับลุ้นกันใหม่ฮะ ครับผมตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงตรงแล้วนะฮะ ตั้งแต่หลุดไปแต้มแรกก็ ห่างนะฮะ หลังจากนั้นก็มาได้อีกแต้มหนึ่งแต่ไม่ได้ถ่ายครับผมไซส์ก็โอเคฮะเพราะว่าผมก็ ห่วงปลาขึ้นกลัวหลุดอีกครับเดี๋ยวมาดูแต้มกัน ไซส์สวยอยู่ เนี่ยครับ ไซส์โอเคอยู่ครับ น่าจะประมาณสัก 6-7 ขีดครับ ลุยต่อไปครับผม ปลาที่นี่ กินแปลกๆครับบางตัวก็กินดึงปื๊ดเลย ก็หลังจากได้แต้ม2มาไอ้แต้มแรกหลุดแต้ม2มาก็ห่างเลยครับผมประมาณครึ่งชั่วโมงยังเงียบอยู่ตอนนี้ 10 โมงตรงเลยนะครับ ผ่านไปก็เกือบชั่วโมงแล้วครับผม ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับผม ก็ นานๆครั้งกินทีนะครับ ก็ยังหลุดอีกครับผม จะเอาคันลอดคันสองคันนี้แค่ลอดหย่อนนิดเดียวเรียบร้อยหลุดเลยก็ตามลุ้นกันต่อไปครับผม เพราะว่าหมายนี้ ช่วงเช้านี่จะล่มทั้งวันนะครับเพราะมีต้นไม้ รถยนต์ก็ไม่แนะนำให้มาครับจอดลำบากครับก็เป็นมอเตอร์ไซค์นะฮะ แล้วก็ช่วงบ่ายแดดจะมาด้านหลังก็จะร้อนนิดนึงก็เดี๋ยวดูว่ามันจะนั่งได้ประมาณสักถึงบ่ายสองบ่ายสามไหมผมว่าสักบ่ายสองบ่ายสามน่าจะร้อนมากไม่มีร่มแล้ว นะฮะ ก็ตกไปเรื่อยๆฮะเพราะว่าตรงนี้ร่มตลอดนะครับผม นะก็ยังอยู่เป็นเพื่อนอยู่แกน่าจะอยู่ประมาณถึงประมาณสักเที่ยงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะโอเคครับตามลุ้นกันไปครับต้องเอาให้ได้สักแต้มที่สองให้ได้ครับโอเคครับ ไม่อยู่ วันนี้มันยังไงวะ แล้ว ไซส์เล็ก ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ตัวที่ได้ก็กลายเป็นลูกมันครับไซส์ไม่ใหญ่ฮะ ไซส์ประมาณ4 นิ้วครับเมื่อกี้ ไอตัวใหญ่ๆก็หลุดไปหมดครับเอาตามลุ้นกันไปเรื่อยครับผม
ตกปลาเนี่ยผมไม่ได้ว่าคิดจะต้องได้อะไรหรอกคือขอให้ได้ความสนุกสนาน แต่ถ้าต้องไปเสียเงินแบบนั้นนะผมก็ไม่เอา อยู่ว่าอยู่ มีสวิงเปล่าเอาไม่ต้อง
ไม่เป็นไรพี่ไซส์ไม่นั่น
ตะเพียนตะเพียน ตะเพียนเรื่องอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยไซส์สวย
มันเหมือนกับมันโดนในอะไรมา
เฮ้ยเหมือนไอ้โดนไอ้โดกัดมาก่อน
ที่พี่เห็นมันขึ้นอะไร
ลักษณะอาจจะโดนปลาใหญ่เคยงับมาก่อน แต่งับไม่ขาด ปลาเห็นยาก เราจะตกใต้นี้ก็ได้หรือเราจะเอาขึ้นมาบนเนินข้างถนนแล้วก็ตีแล้วก็มานั่งตรงนี้
เฮ้ยพี่ดึงแดงเยอะ
เฮ้ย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  <laughs> อยู่เว้ย ไอ้อยู่ แล้วมีอะไรตักไม่ได้
ไม่มี
อ้าวเล่นฝีมือเอาเองกันน่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยสวยสวยค่อยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆมีผ้าป่ะล่ะ ค่อยๆให้มันหมดแรงไปเลย เออเรื่อยๆไปเรื่อยๆเออสายอ่อนอยู่แล้วไม่เหรอเอ็นกี่ปอนด์อ่ะ
15เลยครับ
15เนี่ยโอเคอยู่ ยังเหนียวยังเหนียว นี่แหละจะหลุดก็หลุดตอนนี้น่านผมว่าเห็นไหมล่ะจะหลุดก็หลุดตอนเนี้ยพูดไม่ขาดคำเลยอ่ะเออระวังมันเด้งออก ผมพูดไม่ขาดคำเลยเห็นป่ะ จะหลุดก็หลุดตอนเนี้ย
ใสสวยครับ
ทำ YouTube ด้วยป่ะ
ครับผม
อ๋ออยู่ช่องอะไรเนี่ย เขียนว่าชื่ออะไร
ช่องเล็ก
ฮะ ไม่ช่องเล็กจริงแต่ว่าชื่อ YouTube เราอ่ะเดี๋ยวผมเปิดไปเปิดอ่านไป้เปิดดู
โอ ยขอบคุณมากเลยพี่รู้จักพี่เลยได้ความรู้เลย ผมมือเก่าฟิชชิ่งครับ
อ๋อ ไอ้ตาหนวดเปล่า
ใช่ครับ
โอ้ยผมไม่เห็นหน้าดิ
เลย โอ้
ผมไม่ได้เปิดหน้าเลย
ไม่เป็นไรพี่เหมือนกันแหละแม่เห็นตกประจำ
ฮัลโหล ช่องมือกับพี่เจ๊ผมดูประจำเลย โอ้ถ้าไม่เปิดหน้านี่ไม่มีหนวดตาหนวดหรือเปล่า
อ่ะพอดีเจอนานี่ FC ผมนะอันนี้พี่เลยครับ
<laughs> พี่เสือ
พี่เสือแห่งคลองเปรมเลยนะครับเนี่ยโอ้นั่งคุยกันยาวเลยกำลังมันปลากินพอดีด้วย
<laughs>
<laughs> ไปรู้จักวันนี้ เจอพี่เสือหลายครั้งแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะวันนี้ก็นั่งคุยกับแก
อ่า
คุยเรื่องตกปลาคุยได้ทั้งวันนะพี่นะ
นักมาเลย
เนี่ยพี่เสือตัวจริงนะฮะ ตัวจริงเสียงจริงนักนะมือเลยแหละมือฉมัง
<laughs> คลองเปรมคลองเปรมอยู่คลองเปรม
โอเคครับ
คลองเปรมครับผม สวัสดีครับอยู่คลองเปรมคลองเปรมประจำ
ครับผม ขออนุญาตพี่เสือลง YouTube นะ
เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร <laughs>
<laughs> โอเคครับผม
เดี๋ยวเอาที่ก่อนเอาที่ก่อน เฮ้ย ไปตลาดไปตลาดเข้าไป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 
พี่เฉือโชว์เลยก็ได้
ฮะ
โชว์เลย
อ๋อไม่ต้องจับเองเลย อ่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ถ่ายเลย
เออสวยสวย
ระวังสนาม ระวังหลุดระวังหลุดระวังหลุด
สวยครับ ขอบคุณพี่เสือด้วยช่วยจับด้วย มันทางลงค่อนข้างจะชันฮะมันจะลำบากนิดนึง นะครับ พี่เสือครับ โอเคนั่งคุยกันเพลินเลยพอดีแบตจะหมดนะฮะปิดกล้องไว้ต้องคอยเปิดตอนปลากินครับ อาจจะไม่เห็นช็อตนะ
ได้เยอะไหมน่ะ
สองสามตัวแต่ว่าไซส์โอเคใช่ไหม
โอ้ย
เฮ้ย
ว่าแล้ว แปลก
มันมุดอย่างเดียวเลยอะ
มันมุดอย่างเดียวเราก็เอ๊ะ
แต่เม็ดมันไม่ขึ้นไงถ้าเม็ดไม่ขึ้นมันน่าจะเป็นปลานิลเออ
ใช่ โอ้ย เป็นไรเรามีคู่อยู่
ไข่ไปแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยไม่แน่นะ
ผัดกะเพราไส้เผ็ด
พอดีมีตัวนั้นตัวหนึ่งนะเดี๋ยวเอาไป
นี่ต้อง
ไปกับใครอ่ะ
ไปกันนะหนุ่มเจ้าของ
เจ้าของไม่อยู่วัดเองนะ
แดกเสด็จนี่แหละ ไปลงแพลงเกียบไง ก็มีเหยื่อไอ้ในแม่น้ำด้วยไง
เจ้าของเล่นงานอยู่แล้ววัดแทนกันแล้วกัน
เอาเลยพี่ตามสบายครับตามสบายเลย
เราตะเพียน
นี่เฮ้ยปลาพรม
ประพรมเข้ามาไงเนี่ย
เฮ้ยผมมีด้วยเหรอเนี่ย
นี่ไง
ตัวแรกเลยเนี่ย
เออ
นะพี่เสือได้ประพรมฮะ
มาจากแม่น้ำเลยเนี่ยประพรม
ฮะ
เดี๋ยวผมใส่ ขอบคุณครับ
ไม่เหม็นหรอกปลาคอแบบเนี้ย
น้ำใหม่
ไว้ก่อน
โอ้เนื้ออร่อยจะตายผมชอบจะตายปลาพรม
น้ำใหม่แล้วมันปลาไอ้พวกนี้เข้า
ครับผมตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง35 นาทีนะฮะ ก็ต้องขออภัยเรื่องช็อตด้วยนะครับผมเพราะว่าแบตเตอรี่ ไม่มี power bank มาด้วยแบตจะหมดนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายช็อตที่ได้ปลาเลยแล้วเมื่อกี้ก็หลุดไปอีกตัวหนึ่งฮะห่วง พอเปิดกล้องปุ๊บสายหย่อนก็เรียบร้อยฮะ ก็ ดีใจฮะที่ได้มีโอกาสพบกับพี่เสือเมื่อกี้นะฮะ ก็เรียกพี่ได้เพราะอายุก็ เรียกพี่ได้ครับผม <laughs> เดี๋ยวมาคุยกันสนุกสนานจะเพิ่งกลับไปเมื่อกี้ฮะ บ่ายโมงครึ่งพอดีตอนนี้ บ่ายโมง35 นาทีนะฮะ ก็ตามลุ้นกันในอีกประมาณสักชั่วโมงกว่าๆครับผม หมายคลองเปรมประชากรหมายบ่อนไก่นะฮะนะอยากมาจะปักหมุดไว้ใต้คลิปครับผม มอเตอร์ไซค์มาได้เลยครับผมว่าจอดได้สบายแต่รถปิกอัพจะลำบากนิดนึงนะฮะโอเคครับ
คนนี้ โอ้หลุด
อัดอย่างเดียวเลย โอ้ยอีกแล้ว บางทีมันก็อาจจะเป็นไปได้ไม่คุ้ม ที่เป็นเดือนอ่ะ ไม่ใหญ่ ช้าแล้วเว้ยแต่นู้น ไม่ใหญ่หรอก
คนนี้ ไฟแหวก
ตะเพียน
เอียด ใหญ่เลยไซโบเลย
โอ้กินเต็มปากอยู่ครับตะเพียน อ่ะพอดีผมก็มาตกปลาแต่เช้ามาตกกันน้าเขาสองคน ที่นั่งใกล้ๆกันนั่นแหละ ก็จะไม่นั่งคุยกันไปก็ไม่ได้รู้จักชื่อเลยฮะอ้าวสวัสดีครับน้าอา
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนี่ครับ น้าอาก็ร่วมตกกันแกน้าก็ตกทางนู้นเนาะก็ได้ปลาพอสมควรนะฮะวันนี้ ก็ถือว่ากินห่างตัวหน่อยแต่ไซส์ก็ไม่น่าเกลียดฮะ ไซส์6 ขีดก็มีครึ่งโลก็มีเล็ก4 นิ้วก็มีฮะแล้วแต่ค้ากันไป นะครับอ๋อน้าอามาตกด้วยกัน โอเคฮะก็มานี้ครับผม ก็ตอนนี้เป็นเวลา เกือบจะ3 โมงเย็นแล้วฮะ ก็อาจจะอีกสักชุดหนึ่งครับผม น่าจะไม่เกิน4 โมงเย็นนะฮะปลากินห่างตัวมากนะแต่ก็ไซส์สวยก็มีฮะบางช็อตก็ไม่ได้ถ่ายนะครับผมเพราะว่าต้องถนอมแบตเตอรี่ไว้นะฮะแบตเตอรี่จะหมด โอเคครับผมตามลุ้นกันต่อไปสักชั่วโมงหนึ่งครับ
ขอลูกปลาตัวนี้
ได้ฮะลองดูเลยฮะมีช็อกเกอร์เลยนะ
ด็อกเกอร์ไม่เอาเดี๋ยว
ผมจะเอาไปผัดเผ็ด
ด็อกเกอร์เหรอ
ใช่โอ้ไม่เป็นไรอันนี้มันตกได้ไง มันทำยากไงขี้เกียจทำแต่ไม่อยากปล่อยมัน ทำเหยื่อตกไอ้นั่นเหรอปลากายเหรอไปดู
เหยื่อตกปลาไหล
พี่แกจะเอาปลาตะเพียนไปทำเหยื่อตกปลาไหลฮะให้แกไป <laughs> โอ้ทำตกปลาไหล ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3:10นะฮะก็เก็บคันแล้วครับผม หมายนี้ก็คือสรุปแล้วก็คือปลาไซส์สวยนะฮะ นะ ใกล้ๆกันเนี่ยปลาแกก็ได้หลายแต้มครับไซส์ก็ค่าๆกันไซส์สวยก็มีไซส์4 นิ้วก็มีแต่ส่วนมากก็3 ต้นโลยืนพื้น3 ต้นโล 6-7 ขีดก็มีนะฮะ ของผมก็ได้ แต้มห่างเหมือนกันครับแต่ก็ไซส์สวยเดี๋ยวมานับแต้มกันครับผม จะมีปลาปีศาจด้วยนะ เนี่ยฮะ มีช็อกเกอร์อยู่2แต้มนอกนั้นก็เป็นปลานิลไซส์สวยอยู่2แต้มมั้งปลานิลนอกนั้นก็เล็กๆฮะ ตะเพียนก็เดี๋ยว ค่อยไปดูไซส์ที่บ้านแล้วกันครับ <laughs> เดี๋ยวใส่ถุงก่อน
โอ้โหตัวนี้แดงแป๋เลย
ก็มีไซส์เนี่ยสวยอยู่6ขีดได้ฮะ6-7 ขีด
ตัวผู้น่ะแดง
ฮะ
ตัวแดงนั่นน่ะ
เลย
ตัวผู้ ตัวเมียมีไข่นั่น
ก็ประมาณนี้ครับผมประมาณตั้งแต่ 9:20 น.นะฮะใช้เวลาตกไปก็ 10 โมง 11 โมงเที่ยงไป 1 ไป 2 ไป 3 ประมาณ6 ชั่วโมง นะครับผม ก็หมายนี้แนะนำอย่างเดียวคือเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะฮะรถยนต์ไม่แนะนำเพราะว่าจอดลำบาก ช่วงเช้าถ้าจะมาเนี่ยผมว่าปลามันน่าจะกินช่วงเช้าตั้งแต่6 โมงถึงประมาณสัก เที่ยงเนี่ยโอเคหลังเที่ยงไปแดดก็จะร้อนฮะนั่งลำบากนี่แดดก็ไล่ส่องด้านหลังแล้วครับผม โอเคฮะยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะฮะเวลาผมอัพโหลดคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะฮะแล้วก็ฝากไปด้วยกับเหยื่อมือเก่าฟิชชิ่งนะฮะร้านน้าต๋องนี่ตรงเวิร์กพอยต์ก็มีขายครับ ของร้านน้าต๋องนี่ยังเป็นถุง35 บาทอยู่นะฮะตอนที่ผมไปลง45ยังไม่ได้เอาลงนะฮะก็ไปตามอุดหนุนที่ร้านน้าต๋องได้กับชิมมกิจก็มีขายเหมือนกันนะครับผมโอเคครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ นี่ครับ มากับรถคู่ใจเหมือนเดิมครับเวฟ อุปกรณ์นะฮะก็ประมาณนี้ครับผม เนี่ยหมายพอตอนด้านหลังก็แดดส่องแล้วครับเนี่ย ตอนเช้านั่งสบายให้แดดไล่ลงมาด้านหน้านะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับผม ครับผมก็มาถึงบ้านแล้วนะฮะ อันนี้น่าจะไซส์7 ขีดครับเนี่ยครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอ่ะ เห็นไหมฮะ <laughs> อันนี้เกือบเกือบโลฮะ 7-8 ขีด ฝ่ามือดูเล็กเลยครับ ครับ อันนี้เหมือนกันฮะ ใหญ่กว่าฝ่ามือครับอันนี้เท่าฝ่ามือ ครับผมอันนี้น่าจะประมาณ 7-8 ขีดนะครับผมได้2แต้มแล้วก็ อันนี้น่าจะประมาณสัก เกือบเกือบครึ่งโลแต้มหนึ่งแล้วนั่นก็เป็น ปลานิล4 นิ้ว3 นิ้วแต้มหนึ่งแล้วก็ตะเพียน2ปลาพรม1นะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับผม ถือว่าไม่เหงาครับ อ่ะประมาณนี้ครับผมครับผมต่อท้ายนิดนึงฮะนี่เป็นเนื้อปลาช็อกเกอร์นะฮะ ครับ2ตัวได้โอ้โหเนื้อดีมากมีไข่ด้วยครับผม ครับเนื้อปลาช็อกเกอร์ ทำยากนิดนึงแต่เนื้อดีครับ นานะที่ยังไม่เคยกินหรือไม่เคยรับประทานก็ต้องลองจัดดูนะฮะ เนื้อดีครับผมประมาณนี้ครับ